สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BIKE BUZZING แหล่งรวมข้อมูลรถจักรยานยนต์ที่คุณชื่นชอบ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี 2026 กับ Suzuki Hayabusa รุ่นใหม่ล่าสุดรถสปอร์ตไบค์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งความเร็วและพละกำลัง ซึ่งครั้งนี้มาพร้อมการพัฒนาที่ก้าวล้ำทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เมื่อพูดถึงชื่อ Hayabusa ภาพจำของหลายๆ คนก็คือรถสปอร์ตที่สามารถพุ่งทะยานไปบนท้องถนนด้วยความเร็วสูงสุดที่น่าทึ่ง ดีไซน์ของรุ่น 2026 ยังคงเอกลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวแต่ปรับให้มีเส้นสายที่ทันสมัยมากขึ้น เน้นความลู่ลมและแอโรไดนามิกเพื่อรองรับสมรรถนะความเร็วระดับสูง ชุดไฟหน้าและไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและล้ำสมัย วัสดุที่ใช้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความเร็วและความปลอดภัย มาดูกันในเรื่องของเครื่องยนต์ Suzuki Hayabusa 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,340 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีแรงม้าที่สูงขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบใหม่ที่ช่วยให้การตอบสนองแม่นยำและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น แม้จะเน้นความเร็วแต่ก็ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยการผ่านมาตรฐานไอเสียรุ่นล่าสุด การขับขี่ยังเต็มไปด้วยความมั่นใจด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น traction control หลายโหมดระบบ Quick Shifter ระบบ Launch Control และระบบเบรก ABS ที่ทันสมัยรวมถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่ทำให้ผู้ขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกทั้งความเร็วการนำทางและการตั้งค่ารถตามสไตล์การขี่ของตนเอง ช่วงล่างของ Hayabusa 2026 ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยใช้โช้คอัพหน้าหลังจากแบรนด์ชั้นนำที่สามารถปรับระดับได้อย่างละเอียด เพื่อรองรับทั้งการขี่ในเมืองการเดินทางไกลและการซิ่งบนถนนเปิดโล่งเฟรมของตัวรถก็ถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่ยืดหยุ่น ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งสำหรับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 264 กิโลกรัมทำให้ยังคงควบคุมได้ดีแม้จะมีขนาดใหญ่ นอกจากนี้ซูซูกิยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขี่ โดยเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม ถ้านั่งไม่เมื่อยล้าง่ายแม้จะขี่ทางไกล พร้อมด้วยการปรับตำแหน่งแฮนด์ให้พอดีกับผู้ขับที่ต้องการความเร็วแต่ไม่เสียความสบาย เรื่องราคาก็เป็นอีกจุดที่หลายคนรอคอย Suzuki Hayabusa 2026 เปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาประมาณ 19,500 ดอลลาร์ หรือราวๆ 720,000 บาทไทยถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถสปอร์ตไบค์ระดับตำนานที่มาพร้อมเทคโนโลยีจัดเต็มเช่นนี้ หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน Hayabusa ยังคงมีเอกลักษณ์เรื่องพละกำลังที่ต่อเนื่องและการควบคุมที่มั่นคงทำให้ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของนักบิดทั่วโลก สำหรับคนรักความเร็ว Suzuki Hayabusa 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการขี่ ถือเป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของเจ้าเหยี่ยวเพชฌฆาต วันนี้เราก็พามาทำความรู้จักกับ Suzuki